ข่าวด่วนครับทุกคน Facebook ส่วนตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สองแสนผู้ติดตามแตกแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเร็วมากๆนะครับ กับการ สองแสนผู้ติดตามบน Facebook ส่วนตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนที่น้องเนี่ยจะมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ น้องมีผู้ติดตามเพียงหลักพันนะครับนะทางด้านบอสโจเคยได้เผยออกมา แต่ตอนนี้ครับทะลุ สองแสนผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วขนลุกนะครับ และต้องบอกได้ว่าเมื่อเช้านี้เองด้วยนะครับทุกคนซึ่งอุ้มอิ่มเนี่ยได้อ่านข่าวน้องไปเมื่อประมาณวันที่แล้ว บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยผู้ติดตามกำลังทะยานสู่นะครับ เรียกได้ว่าทะยานสู่ทะยานสู่ สองแสน แต่ตอนนี้คือ สองแสน แล้วเร็วมากๆนะครับ ปังมากๆสำหรับกระแสของลูกสาวของเรา แล้วก็ตอนนี้แอปพลิเคชัน TikTok ทะยานสู่ สี่แสน ผู้ติดตาม เยอะมากๆนะครับ แล้วก็อุ้มอิมคิดว่าอีกไม่นานหรอกคงล้านแตกอะสำหรับ TikTok ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้ Facebook ส่วนตัวทะลุ สองแสน แล้วเร็วมากๆ ซึ่งทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนที่น้องเนี่ยแสนแตกเนาะน้องได้มีการโพสต์นะครับ บอกว่าเร็วมาก เร็วมากๆสำหรับการติดตาม หนึ่งแสน แล้วน้องดีใจมากๆครับ ในช่วงแรกที่น้องเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งถึงขั้นแคปเฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเองเนี่ย แล้วก็โพสต์ลงเลยครับ เพราะความภูมิใจของน้องนะครับ และวันนี้ สองแสน แตกทุกคน โอ้โห ดีใจกับน้องมากๆนะครับ แล้วคิดว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยดีใจมากๆ ส่วนทางด้านของครูคุณครูหมอนอิง ก็ไม่แพ้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งผู้ติดตามของคุณครูหมอนอิงตอนนี้เนี่ยก็ทะลุแสนไปแล้ว ทะลุแสนกว่าไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ทุกคนเนาะไม่ใช่แค่น้องนะครับที่ปังนะ พี่อิง พี่หมอนอิงนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ก็ปังไปด้วยนะ นี่เดี๋ยวมิมเข้าไปส่องว่าของคุณครูหมอนอิงตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ของคุณครูหมอนอิงแสนสองโอ้โห ทุกคนเยอะมากๆอันนี้ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ ซึ่งคุณครูหมอนอิงตอนที่เข้ามาอยู่ใหม่ๆเนี่ยมีผู้ติดตามหลักหมื่นอยู่แล้วเนาะ หลักหมื่นขึ้นอยู่แล้ว แล้วคราวนี้พอมาแสนแตก โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ นะ ต้องเรียกได้ว่าใครที่อยู่ข้างๆน้อง หรือว่าใครที่อยู่รอบกายน้องตอนนี้ก็คือถือได้ว่าปังไปหมด แล้วก็ชีวิตดีขึ้นไปหมดนะครับ นะ อย่างทั้งบ้านเองก็จะเป็นพี่บ่าวโทนป้านางครับ ที่ผู้ติดตามเนี่ยทะยานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีรายได้จาก YouTube กันนะครับ จนสามารถทำให้ปิดหนี้ได้ สามารถทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ ซึ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ไม่รู้หรอกป้านางบอกว่าที่ตัวเองเนี่ยมีส่วน ทำให้ป้านางกับพี่บ่าวโทนเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอุ๋งอิ๋งก็ไม่รู้หรอกน้องก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปแต่ว่าสิ่งรอบข้างที่เกิดขึ้นก็คือป้านางเนี่ยถ่ายน้องหมาของอุ๋งอิ๋งถ่ายน้องแมวของอุ๋งอิ๋งถ่ายน้องแพะก็มียอดวิวครับคนก็สนใจไปหมดถ่ายบ้านน้องก็มีวิวขึ้นนะครับอย่างพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านตอนนี้ก็คือทะลุ หนึ่งแสน ผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยอดขายถล่มทลายเนาะสำหรับพ่อช้างเนี่ยนะครับทุกคนเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี น้องก็อยากได้แบบบ้าน แบบน้องเยอะแยะมากๆแล้วก็โอ้โหต้องบอกได้ว่าพ่อช้างนะครับก็คือสร้างบ้านให้กับคนพิการร่วมกันกับน้องด้วยเป็นเลยนะครับทุกคนเนาะเพราะความปังที่น้องมอบให้นั่นเองครับทุกคนนะโอ้โหวันนี้ไม่ง่ายเลยนะทุกคนสำหรับ ผู้ติดตามของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนะครับสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่หวั่น กับดราม่าอะไรเลยเชื่อว่ามี เอฟ ซี หลายๆคนที่เฝ้าหมายถึงว่ารอดู ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะทนกับ คำคอรหาดราม่าอะไรต่างๆได้ไหม แล้วถึงมาตัดสินน้องแล้วถึงมารักน้องก็มีนะ เอฟ ซี บางคนบอกว่ารอนะครับรอรอน้องในช่วงที่น้องเกิดดราม่าว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะมาโพสต์ดราม่ากับดราม่าที่เกิดขึ้นไหมแต่น้องไม่เคยโพสต์เลยจนทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องตีวงกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วก็ติดตามน้องมาเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชัน TikTok ไม่ว่าจะเป็นทางช่องพ่อเอกแม่หน่อยตอนนี้ก็เกือบจะ สองแสน แล้วแล้วก็นี่แหละผู้ติดตามบน Facebook ส่วนตัวของน้องทะลุ สองแสน วันนี้ พร้อมกับการกำลังจะเดินทางไปเข้าห้องอัดเอิ้นฮักนางเอกน้อย ในวันนี้ด้วยตอนเที่ยงนะครับก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยนะเดี๋ยวเราก็คงได้เห็นบรรยากาศนะครับที่ทางด้านช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ก็คงจะได้มีการอัปเดตนะครับเรื่อยๆให้เราได้รับชมนะว่ากิจกรรมหรือว่าภายในการเข้าห้องอัดของน้องเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็มารอติดตามกันส่วนอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็จะมารายงานแบบนี้ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังแบบนี้เรื่อยๆเนาะติดตามความเคลื่อนไหวของน้องต่างๆนั่นเองครับทุกคนเนาะต้องบอกได้ว่าอุ้มอิ่มก็ขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันที่ ให้ความเคลื่อนไหวกับทุกคนเนาะอย่าง ผู้ติดตามของอิงเนี่ยใกล้จะครบ สองแสน แล้วใช่ไหมอุ้มอิ่มก็จะมาเป็นกระบอกเสียงให้คนที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะเข้าไปติดตามจนตอนนี้ทะลุ สองแสน ไปแล้วสุดยอดมากๆ เอฟ ซี แฟนคลับน้องหนาแน่นเหนียวแน่นจริงๆนะครับนะโอเคนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อุ้มอิ่มก็ขอหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันเนาะสำหรับทุกคนที่ ติดตามน้องอยู่แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเนาะเราคอมเมนต์แสดงความยินดีกับน้องคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับเรียกได้ว่ามาไกลมากๆแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะแล้วก็ช่วงนี้คือโอ้โหทั้งถ่ายรายการทั้งเป็นงานเวทีงานโชว์ตัวต่างๆอุ๋งอิ๋งคือ แน่นมากๆ แล้วก็มาเยอะมากๆนะครับ งานพรีเซนเตอร์ก็เข้าแล้วสำหรับกังนัมคลินิกนะครับ ซึ่งบอสโจก็ได้เผย แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ว่าเป็นคลินิกดังนะครับ กลางห้างดังด้วยนะครับ โอ้โห สามสิบสี่ สาขาทั่วประเทศ เราจะได้เห็นรูปอุ๋งอิ๋งบนห้างเซ็นทรัลทั่วประเทศ ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับทุกคนพูดแล้วก็ขนลุกนะครับ แล้วก็ดีใจกับบอสโจเนาะผู้บริหารมือทองของเรา ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็คือเป็นเงินเป็นทองไปหมดสำหรับบอสโจของเรานะครับ ปังมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า บอสโจเนี่ยเป็นมือผู้ให้จริงๆนะครับ เป็นคนที่มีแต่ให้จริงๆ รักลูกสาวคนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเข้าหาผู้ใหญ่ต่างๆบอสโจก็จะเป็นมีหน้าที่เข้าไปนะครับหามาให้ลูกสาวนะครับทุกคนน่ารักมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วรักลูกสาวก็ต้องรักพ่อโจด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเนาะวันนี้ดีใจมากที่อ่า Facebook ของน้องเดินทางมาสู่ สองแสน นะซึ่งเราติดตามน้องมาตั้งแต่น้องเนี่ยหมื่นๆเนาะทุกคนหลักหมื่นไหม อุ้มอิ่มติดตามน้องมาตั้งแต่หลักหมื่นเลยแล้วก็มาถึงหลักแสนแล้วจนทุกวันนี้คือ สองแสน เร็วมากทุกคน ของเราเล่น Facebook มาประมาณอ่ายี่สิบกว่าปี <laughs> ผู้ติดตามยังไม่ถึงหมื่นเลยนะเออนะครับทุกคนเนาะก็นี่แหละด้วยกระแสของน้องแล้วก็พลัง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องเผื่อแผ่บารมีมาถึงอุ้มอิ่มด้วยในการสร้างเพจหรือว่าทำเพจรายงานข่าวต่างๆแฟนคลับของน้องก็เข้ามาติดตามเยอะมากๆก็คือหลักหมื่นกันเลยทีเดียวสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเยอะเหนียวแน่นแน่นหนามากๆจริงๆนะครับส่วนในเรื่องของดราม่าที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งดังแล้วหยิ่งดังแล้วลืมตัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสขอยืนยันเลยว่าไม่เป็นเหมือนที่ทุกคนพูดไม่ไม่เป็นเหมือนที่คนเหล่านั้นน่ะพูดถึงแน่นอนอุ๋งอิ๋งตัวจริงน่ารักมากเป็นกันเองมากถ่อมเนื้อถ่อมตัวมากแฟนคลับทุกคนก็คือ พูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วก็ทางด้านครอบครัวของน้องเนี่ยติดดินมากใช้ชีวิตติดดินยังไงก็อย่างนั้นนะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันวันนี้คิดว่านะอีก สามแสน ไม่ไกลจากนี้นะครับทุกคนเนาะก็ขอให้น้องได้ผู้ติดตามเร็วๆนั่นเองนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้วันนี้เสียงไมค์มาเต็มแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ